สวัสดีค่ะ คุณผู้ชมทุกท่าน ที่ติดตามรับชมข่าวท้องถิ่นศรีสะเกษทั้งในเขตอำเภอเมืองศรีสะเกษและอำเภอกันทรลักษณ์และคุณผู้ชมสามารถติดตามรับชมได้ทางช่อง 45 CZ New ภาคอีสาน HD จานดาวเทียม IPM หรือจานสีส้ม ข่าวท้องถิ่นประจำวันนี้พบกับดิฉัน Lakkhana Kongkaew ค่ะ เริ่มต้นข่าวแรกของวันนี้ค่ะอำเภอบึงบูรพ์ทำข้าวหมากหลากสีบึงบูรพ์เป็น Soft Power ของอำเภอ สร้างรายได้สู่ชุมชนค่ะ เมื่อเวลา 13:30 นาทีของวันที่ 8 พฤษภาคม 2567 ค่ะ ที่วัดป่าเนรัญชรา ตำบลเปาะ อำเภอบึงบูรพ์ จังหวัดศรีสะเกษนายวิทยาวิรารัตน์ประธานสภาวัฒนธรรมจังหวัดศรีสะเกษเป็นประธานเปิดการอบรมการทำข้าวหมากหลากสีบึงบูรพ์โดยมีนายพงษ์พัฒน์ไตรพิพัฒน์ประธานสภาอุตสาหกรรมท่องเที่ยวจังหวัดศรีสะเกษนางวาสิตาน้อยพรมนายกสมาคมธุรกิจการท่องเที่ยวจังหวัดศรีสะเกษนายคเชนชนะชัยรองผู้อำนวยการโรงพยาบาลบึงบูรพ์และนายเกียรติศักดิ์บุญกันหาประธานสภาอุตสาหกรรมท่องเที่ยวอำเภอบึงบูรพ์และประธานสภาวัฒนธรรมอำเภอบึงบูรพ์นำกลุ่มแม่บ้านจาก 25 หมู่บ้านของอำเภอบึงบูรพ์เข้าร่วมกิจกรรมทางนี้เพื่อนำข้าวหมากหลากสีบึงบูรพ์เป็น Soft Power อำเภอบึงบูรพ์สร้างรายได้สู่ชุมชนและร่วมขบวนแห่ขอพรจากกู่สมบูรณ์ขอฝนให้ตกถูกต้องตามฤดูกาลนายคเชนชนะชัยรองผู้อำนวยการโรงพยาบาลบึงบูรพ์กล่าวค่ะว่าข้าวหมากมีคุณสมบัติมีประโยชน์ของข้าวหมากดีต่อสุขภาพในทุกเพศทุกวัยก่อนที่จะมีโยเกิร์ตจำหน่ายทั่วไปในตลาดตามร้านสะดวกซื้อต่างๆซึ่งวันนี้หากชุมชนสามารถพัฒนาข้าวหมากหลากสีบึงบูรพ์ขึ้นเป็น Soft Power ของอำเภอบึงบูรพ์ของชุมชนได้จะทำให้ชุมชนมีรายได้เพิ่มขึ้นซึ่งข้าวหมากคือข้าวที่หมักได้นุ่มและมีรสหวานมีกลิ่นหอมช่วยในเรื่องระบบขับถ่ายบำรุงธาตุต้านมะเร็งต้านโรคอัมพฤกษ์ต้านโรคหัวใจความดันโลหิตแก้ปัญหาวัยทองช่วยให้นอนหลับสบายเป็นต้นนับเป็นภูมิปัญญาของคนโบราณที่ทำของหวานให้คนในครอบครัวทานแล้วมีประโยชน์ต่อร่างกายเป็นอันมากด้านนายเกียรติศักดิ์บุญกันหาประธานสภาวัฒนธรรมอำเภอบึงบูรพ์เปิดเผยว่า กลุ่มแม่บ้านได้ร่วมกันศึกษาเรียนรู้ภูมิปัญญาท้องถิ่น ในการทำข้าวหมากหลากสีบึงบูรหรือเมื่ออดีตพันกว่าปีเรียกน้ำจันหรือน้ำเมา เพื่อถวายแด่องค์มหาเทพ พระศิวเทพ ยังที่ตั้งกู่สมบูรณ์ที่มีอายุราว 1,000 กว่าปีเศษ สถานที่อันศักดิ์สิทธิ์ของชาวอำเภอบึงบูรพ์ที่เชื่อกันว่ามีดวงวิญญาณของบรรพบุรุษที่สิงสถิตอยู่ เพื่อปกป้องดูแลลูกหลาน ซึ่งในทุกปีในวันขึ้น1ค่ำเดือน 6 ก่อนที่จะมีการลงทำไร่ไถนา ชาวบ้านที่เป็นเกษตรกรจะต้องนำเครื่องเซ่นไหว้มาไหว้บูชา ขอพรจากกู่สมบูรณ์และหลวงปู่ยอดแก้ว ที่เป็นผู้สร้างวัดนี้เมื่อในอดีต และในวันนี้ได้มีการสอนการทำข้าวหมากหลากสีบึงบูรพ์เพื่อทดแทนน้ำจันนำไปร่วมขบวนแห่อัญเชิญเครื่องเซ่นไหว้ณบริเวณที่ตั้งเครื่องเซ่นไหว้ประกอบพิธี โดยมีคณะสงฆ์อนุโมทนาให้ศีลให้พร นางรำสวยงามจาก 12 หมู่บ้าน ที่แต่งกายด้วยชุดพื้นเมือง ร่วมกันรำถวายแด่สิ่งศักดิ์สิทธิ์ต่อหน้าปราสาทกู่สมบูรณ์ บูชาปู่ยอดแก้ว ซึ่งเป็นประเพณีที่ทำมาอย่างต่อเนื่อง ก่อนที่จะเริ่มต้นของการทำไร่ไถนา ขอให้ฝนตกต้องตามฤดูกาลเช่นทุกปีตลอดเรื่อยมาค่ะ